Good afternoon สวัสดีตอนบ่ายค่ะ วันนี้ มาตัดเรดเบอร์รี่ต้นเก่าๆมันทิ้งค่ะ เพราะว่าต้นเก่ามันมันไม่ มันถึงจะออกลูกมามันก็ไม่สมบูรณ์ ตัดทิ้งค่ะ พอดีพรุ่งนี้เนี่ยวันพฤหัส พรุ่งนี้วันพฤหัสอ่ะ เขาจะมาเก็บ ชิ้นส่วนของไอ้พวกอ่ะ อันเนี้ยต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยก็เลยต้องตัดออก เพราะว่าเราจ่ายทุกค่าแต่ทุกๆเดือน แต่ว่าเราไม่ได้เอาอะไรออกไปตอนนี้ก็ต้องทำความสะอาดสวนหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีตอนบ่ายจ้า วันนี้ทำงานจ้า วันนี้ทำงานอันมาตัดต้นอัน เรดเบอร์รี่ออกเด้อจ้านี่ อันตัดออกไปเพราะว่ามื้ออื่นเช้าเขาเพิ่นสิมาเก็บขยะจ้า ก็เลยต้องตัดนะจ๊ะ นี่ นี่นี่ที่ตัดกองจนพูนนี่คือตัดแล้วนะจ๊ะนี่ จ้า มาให้เบิ่งซื่อๆจ้ะมาถ่ายให้เบิ่งว่าอั่น เฮ็ดเวียกมื้อนี้ เฮ็ดเวียกจ้ะ อัน นี่ล่ะเพราะว่า โดนๆเฮ็ดเวียกซื่อๆเนาะโอ้ย เจ็บสิเจ็บๆหลังขึ้นมาแล้วตัวเพิ่นซ้ำอ้อยตัวค่ะ คุณนายเมียงอเมริกา เฮ็ดเวียกขึ้นมาเนี่ยก็ซ้ำอ้อยเจ็บหลัง กินยากินหยังก็เซาไปอั่น อันเฮ็ดเวียกเนี่ยนี่โอ้ยเพิ่นเจ็บขึ้นมาเลยตัว จักหน่อยก็สิไปฟาดเบียร์เพิ่นที่มันมาแหกอั่นฟันฉา กินยาก็บ่เซาดอกค่ะ เป็น เดี๋ยวนี้เป็นโรคอ้วน หกสิบกว่าโลแล้วเป็นโรคอ้วนจ้าเพราะว่าเกิด เฮาแต่เฮ็ดแต่เวียกแต่งานแล้วก็บ่ค่อยได้อันนี้ก็เลยสมัยก่อนก็เฮ็ดแต่เวียกเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเวียกร่างกายเขาก็ ออกกำลังกายอยู่จ้ะออกก็บ่ แค่ปั่นจักรยานเท่าบ่เท่าใดบ่คือเมื่อก่อนเฮาเฮ็ดเวียกตลอดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นน่ะโอ้ย เบิ่งค่ะเบิ่ง มื้อนี้จ้ะเนาะ มาดามยังไม่ได้ค่ะเฮ็ดเวียกร้อน เอาโต๊ะตัวหนึ่งมานั่งจ้ะนี่นี่ มานั่งใต้ต้นอัน ใต้ต้นสายน้ำผึ้งนี่ ต้นสายน้ำผึ้งนะคะฮันนี่ ฮันนี่ซักโก เอามาจากตรงนู้นละจ้ะเอามาเพาะ เอามาปลูกเนี่ย ห้าปีแล้วนะเนี่ยห้าปีกว่าแล้วเนี่ยห้าปีแล้วเนี่ยต้นต้นนี้ก็ เพาะมาจากไอ้ต้นนู้นเนี่ยเอามาจากไอ้ข้างๆนู้นนะคะ เพราะว่าเราอยู่นี่จะเข้าปีที่สิบแล้ว นะจ๊ะ มาเลย จ้ะ ก็อยากให้ถ่ายให้ถ่ายดูให้เฉยๆว่าเออชีวิตประจำวันไม่มีคนคุย คุณสามีก็ไปทำงาน คุณลูกชายก็เล่นเกม อ่านหนังสือ อ่านหนังสือก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็ก็จะเล่นเกมนั้นมาก แล้วแต่เขาชีวิตของเขา พูดไปเขาก็ไม่พอใจ ให้เขาอายุมากกว่านี้ก่อนเขาจะเข้าใจ ว่าคนเป็นแม่นี่รักเขาแค่ไหน โอเคจ้าเบิ่งอันนั้น มาดามสิโซ่ให้เบิ่งเด้อจ้าบ้าน เกือบก็จะใช้เกือบคู่เก่านี่ล่ะขาดขาดเพราะว่าถนอมคู่ใหม่จ้า ถนอมคู่ใหม่ไว้เพิ่นซื้อมาให้อยู่เพิ่นว่าเจ้าสิใส่เกือบขาดอิหยังเวลาเฮ็ดเวียก ฉันก็ตอบเพิ่นว่าอั่น ฉันก็ถนอมอัน ถนอมอันอันเกือบใหม่ไว้ใส่โดนๆเนาะจ้ะเนาะว่า ไปซื้อเก่ามันก็เปลียงภาษาเฮ็ดเวียกดำมัน บ่พอชั่วโมง ฉันก็ว่าเนาะเออ ประหยัดไว้เพื่ออนาคต เออมันบ่แม่นคนอัน อัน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 ไฮโซเฮาเป็นคนโลโซ เอา อืมจ้าเบิ่งนั่นถังขยะกัน ถังขยะเอามาไว้นี่แล้วล่ะนี่ อืม จ้า ก็สิขนติล่ะจ้ะสิจะขนอัน จะขนต้นไม้นี่ไปใส่ขยะนะจ๊ะ จ้ะจะขนต้นไม้ไปใส่ขยะจ้ะ อันนี้ จั่งซี้ล่ะอ่าเพิ่นได้ดูแลบ้าน แต่ฉันเองก็เป็นคนนั่นลูกนั่น อิหยังล่ะเรียกลูกอีสาน บ่ได้เห่อเหิน สิไปใส่อั่น ของแพงๆบ่เอา ไปเก็บเงินไว้ถ้าไป สร้างฐานะเราอยู่ยังไง ถุงมือคู่นี้มันบ่ค่อยอั่น มันบ่ค่อยหนาจ้ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนถุงมือใหม่ก่อนนี่จ้ะไปเปลี่ยนถุงมือใหม่ก่อนเด้อจ้ะ ใส่ล่ะถุงมือใหม่อยู่ไสอะ ปิดไว้ก่อนเด้อจ้ะปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะโดนไปเดี๋ยวนั้นเพิ่นสิบ่ให้ลงเฟซ เพราะว่ามันเลยเวลาบ่อยากให้เขาเลยเวลาบ่อยากให้เลยเวลาจ้า ไม่อยากให้เลยเวลานะจ๊ะ ปิดไว้ก่อน ต้นไม้ดอกไอ้นั้น ท่วมบ้านเหมือนเดิม โอเคจ้า